อี พี ที่สามแล้วนะคะสำหรับคนที่จะเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินในวันปีใหม่ ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินในวันเกิดที่ใกล้กับวันปีใหม่ ไม่ใช่ความลับของศาสตร์ญี่ปุ่นที่อยู่ในหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ที่คุณคาเมดะจูนิชิโร่ได้เขียนไว้เพียงอย่างเดียวนะคะ ก็เป็นความลับของศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วยค่ะ ซินแสหลายท่านก็เคยแนะนำนะคะ ถ้าอยากมีการเงินที่ดีขึ้น มีโชคมีลาภให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันเกิด ซึ่งเคล็ดลับนี้นะคะ ถือเป็นการเปลี่ยนพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิต ถ้าตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นนะคะ เขาจะถือว่าเงินคือพลังงานชนิดหนึ่ง กระเป๋าสตางค์คือพลังงานชนิดหนึ่ง ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เงินชอบอยู่ หรือไม่งั้นก็เป็นกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ถือเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีพลังงานดีๆ ยิ่งทากระเป๋าสตางค์ใบนั้นนะคะ มีพุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆ อยู่ข้างในแล้วแล้วก็ก็จะคอยดึงดูดสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาลองเขียน สี่สองแปดเก้า หรือ หกสามเก้าห้า ไว้ในกระเป๋าสตางค์ดูก็ได้ค่ะ หรือไม่งั้นก็หายันต์คาถาที่มีความเป็นมงคลเสริมการเงินและโชคลาภมาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพิ่มด้วยค่ะ และในวันเกิดที่ใกล้กับปีใหม่นะคะ ให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เลยค่ะ โดยหันเงินบริเวณด้านหัวใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์เหมือนเงินอยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกเหตุผลค่ะ ว่าทำไมต้องหันเงินเข้าไปในกระเป๋าสตางค์ แล้วเคล็ดลับของศาสตร์ญี่ปุ่นและศาสตร์ฮวงจุ้ยที่จะพูดในเรื่องของการเงินให้เงินไหลเข้าต้องทำยังไงนะคะ